ก็คนมันหิว คนหิว 2023 จะดึกจะดื่นจะมืดจะค่ำก็ขอให้ได้กิน วันนี้มาดามบอกอยากกินชาบูหม่าล่าก็จัดไปเลยสิคะ แล้วก็เดินไปปรุงน้ำจิ้มเครื่องปรุงก็มีเยอะเกิน ใครที่จะกินตามสูตรนี้นี่จะยากหน่อยนะคะ เพราะมาดามที่ใส่เยอะไปหมดมะนาวก็ต้องเติมชีวิตมันก็ต้องซาบซ่านะคะมาดามสีน้ำจิ้มนี่เข้มมากดำมากไม่รู้ใส่อะไรบ้าง
โอ้เค็มมาก
แต่ก็ดูน่าอร่อยนะคะ ก็เริ่มกันเลยสิคะ ใส่เนื้อสไลด์ลงไปก่อน
มาดามขาบินเนื้อลงไปด้วยค่ะ มาดามค่ะ อันนี้ลงไปด้วยแล้วค่ะ
ตายและมาดามค่ะกระดงกระดาษไม้เสียบเนื้อมาก็ใส่หม้อลงไปเลยสิคะนั่งไม่ติดเลยนะคะ นาทีนี้ก็จ้วงกันไปเลยค่ะ เอาฉีกไปเลยค่ะ น้ำซุปก็จัดไป4หม้อไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่อยู่หม้อเดียวเลย น่าจะเป็นน้ำซุปเห็ดหอมนะคะ มาดามชอบมาก มีความสุขลวกๆจิ้ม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 ลวกๆอันนั้นแลมนะคะเนี่ยแลมสไลด์เมนูนี้ไม่มีไม่ได้จริงๆ ของโปรดเต็มถ้วยไปหมดดูท่ามาดามจะหิวจริงๆนะคะเนี่ย
โรมาก ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าชอบ